คุณผู้ชมคะทาง MONO29 เราขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอเกาะเกร็ดนะคะไปที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อที่จะไปมอบถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคบริโภคในโครงการ MONO29 ปั่นด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมโดยคุณแบงค์พบเอกพรพงษ์เมตตาและคุณเฟรนช์ฟรายรินณฐาอัจฉริยวัฒนกุลสองผู้ประกาศ MONO29 พร้อมด้วยพนักงานนำถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคบริโภคในโครงการ MONO29 ปั่นด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมลงเรือไปมอบให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ดและก็รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ดเพื่อที่จะส่งต่อให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่หลังจากที่เกาะเกร็ดถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติเพราะว่ามีมวลน้ำจากมวลน้ำภาคเหนือไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจำนวนมากแล้วก็เข้าท่วมมานานกว่า2เดือนแล้วโดยระดับน้ำยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นตอนนี้มีชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า 1,500 หลังคาเรือนโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ดจะรวบรวมสิ่งของบริจาคทั้งหมดนำไปแจกให้กับชาวบ้านทุกหลังคาเรือนพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนี้ขณะที่ผู้ประกาศข่าวของเรานะคะเมื่อวานนี้พอได้ลงพื้นที่จริงก็ได้เห็นความยากลำบากของพี่น้องประชาชนชาวเกาะเกร็ดนะคะก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบรรเทาทุกข์แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อแบ่งเบาความเดือดร้อนในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านเฟรนช์ฟรายนะคะรินณฐาหนึ่งในทีมผู้ประกาศที่เมื่อวานนี้ลงพื้นที่เหมือนกันก็ปรากฏว่าน้องเฟรนช์ฟรายนะมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้นำชุมชนเกาะเกร็ดนะคะก็ได้ทราบถึงความเดือดร้อนว่าชาวบ้านที่นี่ถูกน้ำท่วมมานานหลายเดือนแล้วโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะก็ต้องมีการปรับรูปแบบการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
เรามาตรงเนี้ยถ้าถามเราอ่ะนี่มันคือความลำบากจริงๆที่เขาได้รับนะคะก็อยากจะส่งกำลังใจโครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโครงการคือเราอยากจะสร้างกำลังใจและมอบความช่วยเหลือให้ไปถึงทุกๆจุดนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญจริงๆค่ะก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกจุดเลยนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็เข้มแข็งนะคะเราอยู่ตรงนี้ค่ะเราเป็นคนไทยด้วยกันมีน้ำจิตน้ำใจเราช่วยเหลือกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
นอกจากนี้นะคะทีมข่าว MONO29 ยังลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดชัยนาทนะคะในชุมชนบ้านอ้อยอำเภอสัพพยาซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาล่ะค่ะตรงนี้ก็พบว่าน้ำเนี่ยท่วมสูงกว่า 2 เมตรแล้วนะคะมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 310 หลังคาเรือนและทีมข่าว MONO29 ของเราก็ได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากโครงการ MONO29 ปั่นด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมให้กับผู้ประสบภัยในชุมชนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งทางผู้ที่ได้รับสิ่งของไปก็บอกว่าขอขอบคุณทุกๆความห่วงใยจากผู้สนับสนุนใจดีที่ร่วมส่งมอบของบริจาคผ่านโครงการ MONO29 ปั่นด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ
ครับ